แปด เหตุการณ์สำคัญในบทสวดมนต์ พาหุงมหากา บทที่ แปด ชนะทิฐิมานะด้วยญาณ หรือการรู้แจ้งที่ถูกต้อง อานุภาพของพระคาถาบทนี้ เพื่อเอาชนะคนที่มีทิฏฐิ คิดว่าตนเองรู้มากกว่าเขา เป็นการเอาชนะด้วยความถูกต้อง โดยพิจารณาตามความเป็นจริง เป็นบทสวดมนต์ที่กล่าวว่า
คาหเทติปุจเคนสุทาตหาทังพระมังวิสุทธิทุติเมธิปกาพิธานัง คเทนวิธินาจิตวามุนินโทตันเตจะสามภวตุเตจะยมัง
เมื่อครั้งที่พระพุทธเจ้าทรงประทับอยู่โคนต้นรังใหญ่ในสุภควัน ทรงตรวจดูเวไนยสัตว์ ก็พบว่าท้าวพกาพรหมยังมีทิฏฐิมานะ หลงเชื่อว่าพรหมนั้นเที่ยง ยั่งยืนมั่นคง มีความไม่คลาดเคลื่อนเป็นธรรมดา เข้าใจว่าพรหมนี้ไม่ต้องเกิด ไม่แก่ ไม่ตาย ไม่จุติ ไม่อุบัติขึ้นและการได้เกิดเป็นพรหมนี้ เข้าใจว่าเป็นการพ้นทุกข์ ไม่ต้องกลับมาเกิดอีกแล้ว สาเหตุที่ท้าวพกาพรหมมีมิจฉาทิฏฐิ เนื่องจากสมัยที่ท่านเกิดเป็นมนุษย์ ท่านได้บวชเป็นพระดาบส ประกอบกุศลกรรม และรักษาฌานสมาบัติ เมื่อสิ้นอายุขัย จึงได้มาอุบัติในพรหมโลก เมื่อแรกที่มาอุบัติในพรหมโลกนั้น ท้าวพกาพรหมอุบัติในพรหมโลกชั้นที่สิบ คือเวภพลาพรหม มีอายุได้ห้าร้อยกัป เมื่อจุติจากเวหัพลาพรหม ก็ไปอุบัติต่อในพรหมโลกชั้นที่เก้า ชื่อสุภากิณหาพรหม มีอายุได้หกสิบสี่กัป เมื่อจุติจากสุภกิณหาพรหม ก็ไปอุบัติต่อในพรหมโลกชั้นที่หก คืออาภัสราพรหม มีอายุอีกแปดกัป รวมทั้งสิ้นแล้วท้าวพกาพรหมนี้ ได้เกิดเป็นพรหมมาแล้วห้าร้อยกัป ด้วยกาลเวลาที่ยาวนานมาก จนไม่อาจจะจำได้ ท้าวพกาพรหมจึงหลงเข้าใจว่าพรหมนี้เที่ยง ไม่มีเกิด ไม่มีแก่ และไม่มีวันดับ ความสุขใดนั้น สุขยิ่งกว่าพรหมไม่มีอีกแล้ว เมื่อพระพุทธเจ้าทรงทราบวาระจิตของท้าวพกาพรหม พระองค์จึงปรากฏกายในพรหมโลก เมื่อท้าวพกาพรหมนั้นเห็นว่าพระพุทธองค์เสด็จมา จึงกราบทูลพระพุทธองค์ว่า ดูก่อน ท่านผู้นฤทุกข์ เชิญท่านมาสู่พรหมโลกนี้เถิด พรหมโลกนี้เที่ยง ยั่งยืนมั่นคง มีความไม่คลาดเคลื่อนเป็นธรรมดา พรหมโลกนี้ไม่ต้องเกิด ไม่แก่ ไม่ตาย ไม่จุติ และไม่อุบัติขึ้น สุขใดที่จะยิ่งกว่าพรหมโลก สุขนั้นไม่มีอีกแล้ว พระพุทธเจ้าทรงดำรัสตอบว่า ท่านกล่าวถึงสิ่งที่ไม่เที่ยง ว่าเป็นสิ่งที่เที่ยง กล่าวถึงสิ่งที่ไม่ยั่งยืน ว่าเป็นสิ่งที่ยั่งยืน กล่าวถึงสิ่งที่ไม่มั่นคง ว่าเป็นสิ่งที่มั่นคง พรหมโลกนี้มีทั้งเกิด แก่ ตาย ทั้งจุติ และอุบัติอยู่เป็นปกติ แต่ท่านกลับกล่าวว่าพรหมโลกนี้ ไม่มีเกิด ไม่มีแก่ ไม่มีการตาย ไม่มีจุติ และไม่มีอุบัติ ดูก่อนท่านผู้เจริญ ท่านกำลังหลงในอวิชชาแล้วหนอ ข้าแต่พระสมณโคดม พวกข้าพระองค์มีเจ็ดสิบสองคน ล้วนได้ทำบุญมาดีแล้ว มีอำนาจเหนือคนเหล่าอื่น ซึ่งก้าวล่วงพ้นจากความเกิด การเกิดเป็นพรหมนี้ ชื่อว่าถึงพระเวทแล้ว ข้าแต่พระสมณโคดม การเกิดเป็นพรหมนี้ เป็นการเกิดครั้งสุดท้าย ความสุขใดที่จะยิ่งกว่าพรหม ไม่มีอีกแล้ว ทันใดนั้น มารก็ได้เข้าสิงกายของพรหมบริวารผู้หนึ่ง แล้วกล่าวกับพระพุทธเจ้าว่า ดูก่อนสมณะ ท่านอย่ามารุกรานท้าวพกาพรหม พกาพรหมผู้นี้ ท่านเป็นมหาพรหม เป็นพรหมผู้ใหญ่ เป็นผู้ปกครองพรหมโลก ท้าวพกาพรหมผู้นี้ เป็นผู้สร้างโลกและสรรพสัตว์ เป็นบิดาของสรรพสัตว์ทั้งหลาย ดูก่อนสมณะ สมณะและพราหมณ์เหล่าใด เป็นผู้ติเตียนดิน เกลียดดิน เป็นผู้ติเตียนน้ำ เกลียดน้ำ เป็นผู้ติเตียนไฟ เกลียดไฟ เป็นผู้ติเตียนเทวดา เกลียดเทวดา เป็นผู้ติเตียนพรหม เกลียดพรหม กล่าวว่าพรหมนี้ไม่เที่ยง สมณะและพราหมณ์เหล่านั้น เมื่อกายแตกดับแล้ว ล้วนต้องไปเกิดในอบาย ดูก่อนสมณะ สมณะและพราหมณ์เหล่าใด เป็นผู้สรรเสริญดิน ชมเชยดิน เป็นผู้สรรเสริญน้ำ ชมเชยน้ำ เป็นผู้สรรเสริญเทวดา ชมเชยเทวดา และเป็นผู้สรรเสริญพรหม ชมเชยพรหม สมณะและพราหมณ์เหล่านั้น เมื่อกายแตกดับลงไปแล้ว จะได้ไปอุบัติในพรหมโลก ดูก่อนสมณะ เพราะเหตุนั้น ท่านจงอย่าฝ่าฝืนคำของพกาพรหมนี้ พระพุทธเจ้าทรงทราบว่ามารเข้าสิงอยู่ในพรหม จึงมีพุทธดำรัสโต้ตอบว่า นี่แน่มาร ท่านอย่าเข้าใจผิดว่าเราไม่รู้จักท่าน เรานี้รู้จักท่าน และไม่อยู่ในอำนาจของท่าน ดังเช่นพรหมที่ท่านครอบงำอยู่ เมื่อมารได้ฟังคำของพระพุทธองค์แล้ว มารก็ตกใจกลัว จึงรีบหนีไปจากพรหมโลก ฝ่ายท้าวพกาพรหมนั้น ยังคงมีมิจฉาทิฏฐิ จึงพูดจาอวดอ้างฤทธานุภาพของตน ว่ามีมากเหนือผู้อื่นใด และยังท้าทายอีกว่า จะหายตัวไปไม่ให้พระพุทธองค์มองเห็น แต่ไม่ว่าท้าวพกาพรหมจะหายตัวไปอยู่ไหน พระพุทธองค์ก็ทรงเห็นตลอด พระพุทธเจ้าจึงทรงแสดงฤทธิ์บ้าง โดยพระองค์ยังคงประทับอยู่ที่เดิม และทรงแสดงพระสัทธรรมด้วยพระสุรเสียงอันไพเราะแก่บรรดาพรหม แต่ไม่มีพรหมองค์ใดที่จะสามารถมองเห็นพระพุทธองค์ได้ จากนั้นพระพุทธเจ้าจึงทรงแสดงธรรมถึงกุศลกรรมของท้าวพกาพรหมว่าในอดีตที่ผ่านมานั้น พกาพรหมผู้นี้เคยสร้างกุศลกรรมใดบ้าง ดูก่อน พรหมผู้เจริญ เรารู้อดีตชาติของท่าน ก่อนนี้ในกัปหนึ่ง ท่านได้เกิดเป็นดาบส อาศัยอยู่ในทะเลทรายที่กันดาร ท่านได้เนรมิตน้ำให้พ่อค้าเกวียนทั้งห้าร้อยเล่มได้ดื่มกิน สิ่งนี้นับว่าเป็นกุศลของท่าน ก่อนนี้ท่านเป็นดาบส อาศัยอยู่ชายป่า มีโจรลงมาจากเขา มาปล้นชาวบ้าน แล้วจับเอาคนจำนวนมากไปบนเขา ท่านแปลงกายเป็นพระราชา พร้อมกองทหารเพื่อขับไล่โจร แล้วท่านก็ช่วยชีวิตชาวบ้านไว้ สิ่งนี้ก็นับว่าเป็นกุศลของท่าน ลำดับนั้น พระพุทธเจ้าทรงแสดงกุศลกรรมอีกว่า ก่อนนี้ท่านเป็นดาบส อาศัยอยู่ที่ริมฝั่งน้ำ ชาวเรือได้ทิ้งเศษอาหารลงไปในน้ำ ทำให้พญานาคโกรธ และขึ้นมาจะทำร้ายชาวเรือ ในชาตินั้นท่านได้แปลงเป็นครุฑ แล้วขับไล่พญานาคออกไป เพื่อไม่ให้ทำร้ายชาวเรือ สิ่งนี้ก็นับว่าเป็นกุศลของท่าน ดูก่อน พรหมผู้เจริญ เรารับรู้บุญกรรมของท่าน เหมือนการนอนฝันแล้วตื่นขึ้น ดูก่อนพกาพรหม ความจริงอายุของท่านนี้ไม่มากเลย ท่านอย่าสำคัญว่าอายุของท่านมาก อายุของท่านนั้นเหลือเพียงหนึ่งแสนนิรพุทธะเท่านั้น ด้วยพุทธดำรัสนี้จึงทำให้พกาพรหมเกิดความสงบนิ่ง และทำให้พกาพรหมนั้นได้ระลึกถึงกุศลกรรมในอดีต ตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสเอาไว้ พระองค์ทรงทราบอายุของข้าพระองค์ได้แน่นอน แม้สิ่งอื่นพระองค์ก็ทรงทราบ เพราะทรงเป็นพระพุทธเจ้าแท้จริง พระรัศมีอันรุ่งโรจน์ของพระองค์นี้ จึงส่องมายังพรหมโลก ทำให้พรหมโลกสว่างไสวเช่นนี้ ในที่สุด ท้าวพกาพรหมนั้น และพรหมบริษัททั้งหมด ต่างก็อัศจรรย์ใจในพุทธานุภาพ ยอมรับฟังธรรม และกลับมาเป็นพรหมสัมมาทิฏฐิ ภายหลังนั้น พรหมอีกหนึ่งหมื่นองค์ ก็ได้บรรลุธรรมในเวลาต่อมา เมื่อพระพุทธเจ้าได้ทรงเป็นที่พึ่งของพรหมทั้งหลาย จึงเสด็จจากพรหมโลก กลับมายังพระเชตวันมหาวิหาร แล้วทรงแสดงพระธรรมเทศนา โปรดแก่ภิกษุทั้งหลาย โดยทำนองที่พระองค์ได้ทรงแสดงแล้ว ดังเช่นในพรหมโลก แปดเหตุการณ์สำคัญในบทสวดมนต์ พาหุงมหากา เสียงอ่านโดย แก้วเสียงธรรม